<sighs> วันนี้เล่นเกมอะไรดีวะ เกมที่มันแบบดีๆ เกมโหดๆอะสำหรับชายแท้อย่างเรา เฮ้ย เกมอะไรอะ Sakura School Simulator 18+ มันคือเกมอะไร มันเกี่ยวกับการจำลองการใช้ชีวิตในโรงเรียน Made in ญี่ปุ่น ต้องโหลดมาเล่นแล้ว เสียงโคตรดัง ลดเสียงให้สุดไปเลย เข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า มีวิธีสอนเล่น ไม่ต้องเรียนรู้เลยหรอก เรียนรู้ตัวเอง ฉลาด ฉลาดมาก และเกิดที่หน้าบ้าน บ้านใคร อย่าบอกนี่บ้านเรา บ้านมันใหญ่จังวะ สวยด้วย โอ้โห อยากได้บ้านแบบนี้จังเลย ลูกคุณหนูฮะ สวนอย่างใหญ่ โอ้โห บ้านญี่ปุ่น แมว มีแมวด้วย อยากเลี้ยงแมวเลย ทำอะไรได้บ้างเนี่ย ทักทายแมว ตอบด้วย คุยกับคนได้ด้วย แมวดินน้ำมัน ดินน้ำมันทางบ้าน อยากย่างแมว อยากกินแมว เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไร ทำอะไร เฮ้ย มันทำอะไร นี่คือท่าแอทแทกมันนะ มันคืออะไร มันคือการต่อสู้แขนงไหนเนี่ย โอ้โห อันตรายมาก ตีแมว ตีแมว มันเป็นการต่อสู้ใช่ไหมเนี่ย ผมต้องลองไปใช้บ้างนะ มือเสียบตาคู่ต่อสู้ อันตรายจริงๆ ถ้าต่อสู้แบบนี้ ห้องนอน ยังไม่หายขำกับท่าแอคแท็ก มีเงิน เฮ้ย แบงค์ใหญ่ เอาเก็บได้ได้ ได้อะไรเนี่ย 10,000 แล้ว มีเงินอยู่ในห้อง ไปโรงเรียนดีกว่า เดี๋ยวไปไม่ทัน มัวแต่สำรวจบ้าน มีรถกับจักรยาน เอาจักรยานอยู่แล้ว รักโลก นั่นเนาะ มีเสียงกระดิ่ง เฮ้ย กระตุกเป็นอะไร เฮ้ย ทำไมตัวกระตุก ผมกดโจมตีแล้วมือไม่ขยับแต่ไหล่มันขยับแทน ก่อนเรียนก็ต้องแวะหาซื้อของกินก่อน เดี๋ยวไม่มีแรงเรียน ใช่ไหมเจ๊ เจ๊ดูไหล่ผม มีอะไรซื้อบ้าง ถ้ามันมีน้อยจังวะ มีแค่นี้จากทั้งร้านเนี่ยนะ งกจังวะ เออ เอามา ก็ยังดีกว่าไม่ได้กินเว้ย ถึงแล้วโรงเรียนที่น่าอยู่ของพวกเรา ผมวนหาตั้งนาน โห โรงเรียนประตูเปิดอัตโนมัติ โรงเรียนมันล้ำยังวะ และมีใครเดินอยู่ เดินไปไหนอะ เลี้ยวมาทางเราแล้ว ลุงทำอะไรครับ เดินออกกำลังกายแล้วจ็อกกิ้งเหรอ ลุงดูรีบมากเลย เอาแล้วลุงเดินวน นี่ลุงออกกำลังกายอยู่ครับ ผมไม่กลัวแล้ว ผมไม่กลัวแล้ว ตรงทางเข้ามีตู้เปลี่ยนรองเท้า เหมือนในโรงเรียนประเทศญี่ปุ่น อ๋อ โรงเรียนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย มีตึกอะไรเต็มไปหมดเลย ควรไปที่ไหนก่อนเนี่ย อันนี้คือโรงยิมหรือเปล่า หรือสระน้ำ อ๋อ โรงยิมละ มันคืออะไรวะเนี่ย มันทำอะไรกัน เอาเดินหนีเลย เอา มาแป๊บเดียวหนีเลย โอ้ย โรงเรียนนี้ toxic จังวะ
Emotional damage.
เอ้า ตอนนี้ยังไม่หยุดอีก ตื่นครับ ป้าครับ ตื่นครับ ตื่นครับ อันนี้น่าจะหนักสุด ยังเต้นอยู่เลย คุยหน่อยดิ วงสีชมพูคืออะไร เปลี่ยนเสื้อ โอ้โอ้ เฮ้ยเป็ดตีด้วย ชุดอะไรวะเนี่ย โอ้โห คืออะไรมันคือเป็ด เป็ดหรือห่าน มันโจมตีด้วยท่าโจมตีใหม่ โอ้ท่าโคตรโหดเลย ไอ้ชุดใหม่ก็ต้องเอาไปอวดให้คนอื่นดู เขาจะคิดว่าเราบ้าหรือเปล่า ไม่หรอกมั้ง ชุดสวยขนาดนี้ เราเดินไปไหนกันเนี่ย มาเรียนดีกว่า ตั้งแต่เข้าโรงเรียนมายังไม่ได้เรียนเลย โง่ Intelligent Up นี่ขนาดแค่นั่งนะเนี่ย ยังไม่ทันเรียนเลย ผมเห็นคนเล่นโทรศัพท์ด้วย เฮ้ย มันไม่ตั้งใจเรียนนี่หว่า คนนี้ก็เล่น อ๋อ อันนี้ไอ้นี่นั่งทำอะไร ทำสมาธิ นอนด้วย ทำไมคนมันน้อยอย่างว่าโรงเรียนนี้ ผมเห็นคนจดอยู่2คนเนี่ย ขึ้นไปดูด้านบนอาคารดีกว่า นี่คือดาดฟ้า เอาลุง ลุงยังออกกำลังกายไม่เสร็จอีกเหรอ ออกไปสำรวจในเมืองดีกว่า อันนี้ตึกอะไรเนี่ย รูปดวงอาทิตย์ ใครเขาทำทางเข้าแบบนี้วะเนี่ย เอ้า ได้ปืนเฉย ยิงระเบิดเป็นรูปดาว โอ้ย เอาสวัสดีครับ เฮ้ย มา เฮ้ย อะไร เอ้า เอาไม่ตัวเป็นหุ่นยนต์นะ เอาไม่ตัวผมเป็นหุ่นยนต์ ยิงไฟได้ด้วย เอายิงใส่ตัวเองอีก เอ้ย โอ้ย โอ้ย ตรงนี้อ่ะ หนีเข้าไปในห้อง อ้าว หลับเลย ต้องดูโฆษณาเพื่อเกิดใหม่เหรอ จบสักที ผมมาเกิดที่ไหนเนี่ย ที่วัดเหรอ นี่เขาขุดผมมาจากหลุมมาเนี่ย อันนี้คือร้านอะไรเนี่ย เหมือนโรงแรมเลย แล้วบันไดมาตั้งอะไรด้านนอกร้านเนี่ย อ๋อ มันคือร้านทำผม มาทำผมบ้างดีกว่า เอ้า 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 มันมาจากไหนเนี่ย ต้องดูโฆษณาอีกแล้ว โอ้โห ว้า พวกน้ำยังตามล่าผมอยู่เลย ขนาดมันฆ่าผมไปแล้วมันยังกลับมาฆ่าผมรอบสองอีก มันจะแค้นอะไรขนาดนั้นเนี่ย ผมไม่ทำอะไรให้มันเนี่ย เฮ้ย แล้วมันกลับมาอีกแล้ว สองตัวเลย เฮ้ย โอ้ย ตำรวจ ตำรวจช่วยผม อ้าว การมาเลยครับคุณตำรวจ อย่างน้อยในเมืองเราก็มีตำรวจน้ำดีเว้ย มันจะเต้นรำอะไรเนี่ย ตายซะ หมดสักที ไม่น่าเลยคุณตำรวจ สละชีพ ข้างหน้าดูเหมือนจะเป็นสวนสนุกเลย โอ้โห ทำไมมันสูงอย่างนี้วะเนี่ย ต้องลองไปเล่นบ้างแล้ว ไม่เห็นหวาดเสียวเลย โดนแก๊งมาเฟียไล่ฆ่ายังสนุกกว่าอีก ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว หารถครูกลับบ้านสักคันดีกว่า รถใครก็ไม่รู้ ขอแล้วกัน โห ลุงยังออกกำลังกายอยู่เนี่ย นี่มันเย็นแล้วเนี่ย ตั้งแต่เช้าเลยนะ ลุงพักบ้างก็ได้นะครับ ผมเริ่มเป็นห่วงลุงแล้ว ตัวหยุดขายังขยับอยู่ สุดยอดครับลุง อ๋อ มอ เอารถพังเลย ไปทำให้ลุงโกรธ โอ้โห โอ้โห บุบเลย คนเรามันออกกำลังกายจนแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หยุดลุงไม่ได้เลย แล้วดูสภาพรถ เละ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไปยุ่งกับลุงที่เดินวนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น เอ้า โอ้โห ไปละเกม อะไรวะเนี่ย รถซ้อนกัน งั้นผมก็ขอปิดคลิปด้วยภาพสวยๆจากเกม Sakura School Simulator นะครับ
You're too slow. You're too slow.